คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และทำตาม
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงขี้บ่นนะ เมื่อตะกี้ลุงสองน้ำตายไปแล้ว เกมฟุตบอลสามอาทิตย์ติดแล้วนะ ช่างแม่มันไม่เล่นแล้วนะ <laughs> เอาเป็นว่าสามอาทิตย์ติดเลยเกมฟุตบอลวันจันทร์หน้าลุงไม่เล่นนะเกมฟุตบอล มาดูในกลุ่มกันเช้านี้ดีกว่านะ ในกลุ่มเช้านี้แน่งแปะมาลุงมารอหน้าจอแปะเลยนะ ไม่สนนะ ไม่ตามใจตัวเองนะ มาตามเพื่อนสมาชิกในกลุ่มดีกว่าแปดคูณสิบนอนดอกเดียวเอาเรื่องนะ เออ เอาแปดคูณสิบก็แปดคูณสิบนะเช้านี้ลุงขอตามในกลุ่มแล้วกันนะกับเกมแปะนะ ดูจากการพูดคุยเช้านี้ทำไมคึกคักจังนะ อาจจะเป็นเพราะวันนี้วันหยุดก็ได้นะ บางคนอาจจะอยู่บ้านก็เลยเล่นสนุกกันเลยนี่เมื่อคืนลุงโดนตัวนี้มานะตีกอล์ฟเต็มเต็มเลยนะ แม่งหงุดหงิดชิบหายเลยตั้งแต่เมื่อคืนละมาเช้านี้มาเล่นแปะกันดีกว่า สนใจเข้ากลุ่มลิงก์คอมเมนต์แรกนะก็รับชมคลิปเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์นะเมื่อกี้แปดคูณสิบใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงแปดคูณสิบใช่ไหมเมื่อกี้แปดคูณสิบนอนดอกเดียวรู้เรื่องนะ ไม่ยากเลยแปดคูณสิบนี่ เดี๋ยวขอซื้อเลยที่เบ็ดสี่สิบเท่าไหร่วะสองพันไม่ไม่เอาซื้อให้ครบไปเลยหกสิบไปเลยสามพันแปดคูณสิบดอกเดียวนี่ขอดอกเดียวรู้เรื่องแม่งหมุนง่ายหรอกแปดคูณสิบเอาแค่คูณสิบข้างล่างนี้หมุนครั้งเดียวถ้าตกดำก็เออตัวใครตัวมันแม่งไม่ตกดำหรอก ดอกเดียวรู้เรื่องไป ดังพูดพร่ำทำเพลงเยอะได้เล่นนะนะแปดคูณสิบนะ เบ็ดหกสิบทุนสามพันบาทเมื่อกี้เศร้าดินซ็อกเกอร์เล่นกูแสบตอนนี้มาลองดูว่าแปะได้ไม่ได้หมุนหนึ่งปะทัดมาห้าร้อยสี่สิบสิบมาต่อเคมากันต่อชิงฉาบขอเคช่องสามไม่ไหลนะหนึ่งพันกับห้าสิบเอากลับมาหน่อยนึงอุ้ยสิบมาดอกนี้สวยเจ็ดร้อยยี่มากันต่อเออสามหกศูนย์เอมาต่อเจ็ดสองศูนย์นั่นไงนั่นไงเออสองพันแปดเอ้ยเอ้ยเอาดิตามใจตัวเองมาสองเกมแล้วนะเออวันนี้มาขอตามใจตัวเองอีกเอ้ยไม่ตามใจตัวเองตามในกลุ่มพันแปดพันแปดมาโบ๊ะไหมยังไม่โบ๊ะไม่บ้ายังไม่โบ๊ะยังไม่ไหลเจมาก่อนบับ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 เอออ่างเปามาชิงฉาบมาไม่ได้นะเออกำไรมาสี่ร้อยแล้วเว้ยแต่ลึ่งไปนั่นเคมาต่อโอ้โอ้มาเว้ยกำไรหกร้อยตอนนี้มาหมุนสุดท้ายอีกสักทีแม่ไม่ทิ้งทวนนะถึงแปดจะไม่นอนแต่เอากำไรมาให้เราหกร้อยสี่สิบเอ็ดบาทแบบนี้น่าคบหานะ เอาเดี๋ยวลุงขอเล่นที่ bet สิบห้าสิบหมุนเอากำไรมาปั่น เดี๋ยวลุงจะขอทำธุระแป๊บหนึ่งนะขอทิ้งไว้ตรง bet สิบห้าสิบหมุนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอธุระแป๊บหนึ่งลูก ตอนนั่งก่อนเล่นนะไม่ทักกันมาพอเล่นปุ๊บเอาอีกแล้วได้กำไรหน่อยนึงแม่งมาขวางดวงกูไหมไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลงมานะ โอเคมาดูกันห้าสิบหมุนนี้ออกหมู่ออกจ่านะออกหมู่ออกจ่าลองดูลองดู เออทำไมเขาต้องบอกว่าออกหมู่ออกจ่าวะใครพอรู้มั่งวะ ให้มันรู้ว่าจะออกหมู่ออกจ่านะทำไมมันเกี่ยวอะไรกับหมู่กับจ่าวะเออพูดปุ๊บก็สงสัยอีกแม่งเดี๋ยวนี้เป็นคนขี้สงสัยนะเวลา เจออะไรแปลกๆ เคยเป็นกันไหมเวลานึกอะไรไม่ออกอ่ะแบบค้างอยู่ในหัวทั้งวันนะแม่งทำอะไรไม่ได้มันนั่งนึกอยู่นะไอ้คนนี้ชื่ออะไรวะไอ้พระเอกเรื่องนี้ชื่ออะไรประมาณนี้ไง แล้วนี่มันติดอยู่ในหัวอีกออกหมู่ออกจ่ามันคืออะไรวะ เออแล้วก็เป็นคนพูดเองแล้วก็ตั้งคำถามใส่หัวตัวเองด้วยนะ เก่งนะแหละคราวนี้ เก่งเรื่องอะไรวะเนี่ยมาต่อไล่กันต่อลูกไป เจมาเออเอาขยับ โบ๊ะบ้ามาเอมาอุ้ยลายนอกก็มาดีเว้ย ไม่ใช่อุ้ยลุ้นเข้าฟรีกันก่อน นั่นไม่ติดอีกตัวหนึ่ง แม่นะ เกมแปะนี่มันมีไหมว่าเข้า scatter แล้วก็หลังมีการคำนวณต่อแล้วมันก็ได้คำนวณต่อนะลุงเห็นส่วนมากพอเข้า scatter ปุ๊บมันก็ไม่มีการคำนวณต่อเลยนะ เหมือนมันมัน จงใจทำไว้แค่นั้นอะ จบ scatter ปุ๊บ เล่นเลยเข้าข้างในเลยไม่มีคำว่าไหลต่อไหลต่อไหลต่อแบบตัวอื่นนะเจมาสอง scatter มารุ้นกันต่อแม่ไม่ไหลอีกโอ้ ยังนิ่งอีกอือหือ ประทัดชิงฉาบเอไม่ติดสักตัวหนึ่ง เคมาก่อนอุ้ยคางคกกบเขียดเฮ้ยประทัดมาคางคกกบเขียด ไม่ติดสักตัวหนึ่งมารอกันข้างหลังอยู่สามตัวข้างบนน่ะ แม่ประทัดไม่ติดอีกสิบหมุน อุ้ยข้างนอกก็จ่ายสวยดีอยู่นะไม่ถือว่าน่าเกลียดนะ สิบมาโอ้ประทัดมาแถวหนึ่งหน่อยลูกไม่ติด ชอบนะเวลามันคำนวณแบบล้างหน้ากระดานล้างหน้ากระดานไปนี่ชอบชอบ อย่างน้อยๆมันโล่งแล้วมีโอกาสที่จะเอาตัวใหม่ตกลงมาแล้วก็ได้คำนวณนะ เฮ้ยวายแถวสองมีไหมเจไปต่อเลยนั่น แล้วก็มาลุ้นเคแถวหนึ่งกันโอ้โหคิวมึงจะลงมาดักเพื่อนอะไรเยอะแยะนะ นี่ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้ถ้ามีกำไรนะเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นคีโอพัตตาหน่อยนะ ขอหากำไรดูก่อนนะว่าได้ไม่ได้นะ เล่นคีโอพัตตานี่ต้องทำใจระดับหนึ่งเลยนะ โอ้ประทัดไม่ติดมาหมุนสุดท้าย แม่งแอบลุ้นสิบแถวสามไม่ได้นะเดี๋ยวจะมาขอซื้อกันที่เบ็ดยี่สิบทุน หนึ่งพัน กับการเล่นตามในกลุ่มนะแปดคูณสิบนะ แม่งเวลาเอาตัวคูณเยอะๆมึงไม่จ่ายพอเล่นแค่คูณสิบนี่เวลาจ่ายคูณสิบมันมันดูแปลกๆอยู่นะ เวลาคูณสิบสี่คูณสิบหกนู่นไอ้ที่หวังเยอะมึงไม่จ่ายกันเวลาคูณน้อยๆอ่ะ มาเฉยนะเมื่อกี้ ทุน สามพัน แม่งกำไรโผล่มาหกร้อยนะคราวนี้ลองดูนะพอเป็นเบ็ดยี่สิบทุน หนึ่งพัน นะแต่ก่อนจะไปลุ้นว่าได้เท่าไหร่นะลุ้นอย่าตกดำก่อนแล้วกัน ลุงชอบคิดว่าหมุนแค่รอบเดียวแม่งตกดำยากนะอย่างน้อยๆมีโอกาสเว้ย มีโอกาสที่จะได้เล่นสูงกว่านะนั่นได้เล่นแล้วนะลุงจะขอแค่แปดคูณสิบนะตามจากในกลุ่มนะเห็นเขามีแปดนอนมา ของลุงไม่ต้องนอนก็ได้ให้มีคำนวณพอมีการจ่ายพอนะ หมุนหนึ่งอุ้ยเคมาดอกนี้สวยสองร้อยสี่สิบ แหมไม่ไหลต่อโอ้มาดอกแรกสวย เงียบห้าหมุนลูก สิบแม่เงียบเฉย เงียบอีกสามหมุนลูก มันต้องมีคำนวณแล้วแหละถ้าอยู่แบบนี้ไม่ชนะนะสิบมาร้อยหกสิบ มากันต่อเจประทัดลงหนึ่งแม่ไม่ลงประทัดนะ มาเจเคมาเคมาร้อยแปดสิบ อืมหืมอีกสองหมุนตามตามตาม อย่างดีที่ทุนกลับมาอยู่ห้าสิบเอ็ดบาทตอนนี้ โอ้โห หกร้อยเก้าสิบบาท มันอยากให้เราเล่นในเหมือนเดิมอีกมั้ง หกสิบสามพันนะ มาเล่นแบบเดิมกันดีกว่านะ แม่งอย่าทำทะลึ่งนะมึงอย่าทำมาตกดำนะลุงจะขอซื้อที่เหมือนเรามาตั้งต้น reset กันใหม่เลยนะรอบแรกลุงบวกมาหกร้อยนะกับแปดคูณสิบ bet หกสิบทุน สามพัน นะรอบนี้มาลองดูกันอีกว่าแม่งให้ไม่ให้นะ ขออย่างเดียวนี่อย่าตกดำล่าสุดแม่งลางลายแล้วจะกดซื้อไปกดเป็น auto เฉยนะ อย่านะเว้ยอย่างน้อยๆไปลุ้นข้างในนะลุ้นให้แปะมันนอนมาตามที่เขาบอกกันในกลุ่มนะแต่ ปัญหาหลักอย่างเดียวคืออย่าตกดำ โอเคได้เล่นแล้วแบบนี้นะแปดคูณสิบมาลุ้นกันว่าจะจ่ายไม่จ่ายนะตามในกลุ่มล้วนๆเลยนะอันนี้ หมุนหนึ่งเงียบเว้ย โอ้ เคมาเบาๆสองร้อยสี่สิบ อย่าลืมว่าทุนเรา สามพัน ดอกนี้อย่าลืมว่าทุนเรา สามพัน แหมยังเงียบอยู่เก้าร้อยเก้าสิบ สามหมุนสุดท้าย โอ้โหเงียบเว้ย เฮ้ยมาดอกนี้สวยเก้าร้อยหกสิบเจ๊แม่ไม่ลงมานะพันเก้า อือหือหมุนสุดท้าย โอ้โหไม่มีทิ้งทวนมาหน่อยเว้ย โดนโดนไป หนึ่งพัน ยังได้เล่นอยู่ยังได้เล่นที่เบ็ดสี่สิบทุน สองพัน อีก โอ้โหพอดีเลยเว้ย สองพันหนึ่งร้อย สองพัน กับหนึ่งบาทนะมาหมดตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะ ไอ้เหี้ยรอบแรกมาดีนะกับบวกกำไรเฉยนะ <laughs> พอพอรอบนี้นะเหมือนกับกำไรที่บวกมาตอนแรกมึงเอาคืนเลยนะ ขอแค่แปดหมุนพอลูกเวลาลุงได้สิบหมุนมันชอบตกดำไม่เอาไม่ชอบขอแค่แปดพอ อย่ามานั่นไงล่ะพอกูขอแปดมึงให้สิบ แล้วกูดวงไม่ดีกับสิบหมุนทีไรมันชอบตกดำไงแม่งไม่กล้าดูเลยขอไม่ดูนะ ไม่ดู ฟังเสียงพอ อุ้ยได้เล่นโอเคมา สิบคูณสิบดอกนี้ขอนอกสูตรแป๊บหนึ่งนะในกลุ่มในกลุ่มแปดคูณสิบจ่าย เงียบมาแล้วแปดคูณสิบของแท้แล้วตอนนี้เคมาก่อน มีมีแปดคูณสิบของแท้ของปลอมด้วยวะ อุ้ยเบาเหลือเกินอ่ะแม่ไม่ติด โอ้โหเงียบอ่ะสี่หมุนลูก โอ้โหไม่จ่ายเฮีย พอเป็นสิบคูณสิบมึงไม่จ่ายพอแปดคูณสิบยังมีการจ่ายอยู่มั่งนะ ดูดิขอเคดิ แม่ไม่ได้นะ โอ้โหสองพันจ่ายสี่ร้อย ไปไม่ถูกเลยสี่ร้อยนี่เล่นเบ็ดอะไรวะ เบ็ดสิบมันห้าร้อยต้องเบ็ดแปด โอ้ยวันนี้วันอะไรวะอีกแล้วนะอาทิตย์นี้แม่งทั้งอาทิตย์น่าจะดวงสวยทั้งอาทิตย์ ขนาดจับเกมเตะบอลก็แพ้มาจับแปะแม่งเหมือนจะมานะสุดท้ายโดนอีก อ่ะขอคูณสิบอีกครั้งหนึ่ง แม่ ถ้ามึงตกดำนี่จะสมบูรณ์แบบมากเลยนะ จบแบบตกดำนี่ลุงว่าสวยกว่า ตกแบบจบแบบเข้าแล้วมันไม่จ่ายนะอุ้ยมาไว้ เอ ลงหน่อยอุ้ยลุ้นตัว เอ ช่องหนึ่ง แม่งอยากล้างกระดานไม่ได้ล้างนะร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะ อันนี้ถ้ามีทุนกลับมา หนึ่งพัน คือหนีเหมือนกันนะ ขอแค่ หนึ่งพัน พอ เจ็ดหมุนลูก เจมาอู้ทะลึ่งนะพอโอ้เคมาอีกไว้แถวสอง แม่งพอดอกแบบนี้มาเหมือนเดือดเอออ่างเปามามาเหมือนเดือดดูดิคิวมาอุ้ยมาเหมือนเดือด สิบมาอีกไว้แถวสองโอ้เหมือนจะเดือด มากันต่อลุ้นเอแม่นะเหมือนจะเดือดเฉยนะห้าร้อยนะ โอเคก่อนที่กูจะมาตรงนี้ทำไมมึงไม่มาแบบนี้วะ สามร้อยสามสิบสองนะ หรือสี่ร้อยจ่ายมาแล้วห้าร้อยนะลุ้นแปะมานอนดีกว่า นั่นไม่มานะสี่หมุนอุ้ยสิงโตอย่างเยอะข้างบน เคมาเออเอามา อย่างไม่ติดสองหมุนสุดท้าย แม่งใจคอแปะไม่นอนจริงเว้ย มากันก่อนนางเปาอย่างนิ่งอยู่สุดท้ายมา ไม่เล่นแล้วเก็บหกร้อยดีกว่ายอมเสีย สองพันสี่ร้อย แม่ง ไปต่อก็ตกดำเปล่าๆเสียลมนะเดี๋ยวไปหาเกมอื่นเล่นกันต่อลุงน่าจะรอ lucky time เนี่ยสำหรับช่องลุงขี้บ่นนะเอาเป็นว่า ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะสองเกมนะโดนไปเช้านี้ไปละบ๊ายบาย